อันนี้เป็นของเอ่อฝรั่งเขานะ ทีนี้เพื่อจะถามแหละว่า อันเนี้ย คิดว่าเป็นอนุกรมหรือขนาน ซีรีส์นี่แปลว่าอนุกรมนะ โอเคแล้วทีนี้อ่ะมาดูการทดลองของเรา อ่ะถามนะถามนะอันนี้อะไรเอ่ย
ถ่าน
ถ่านอ่ะถูกต้องโอเคแล้วอันนี้อ่ะเอาไว้ทำอะไร ก็เอาไว้ใส่ถ่านถูกไหมอันนี้เขาเรียกว่าเอาภาษาเนี่ยแหละไม่ใช่รางถ่านนะรางแบตเตอรี่ อ่ะอันนี้ก็เรียกรางรางใส่ถ่านรางใส่แบตเตอรี่ โอเคอันนี้ก็สายไฟปกตินี่แหละ และอันนี้ก็คือ หลอดไฟ เนาะอืมทีนี้ตรงหลอดไฟที่เวลาเรา เห็นในหนังสือเรียนอ่ะเขาก็จะเขียนเป็น กลมๆ กลมๆแล้วก็จะมีกากบาทอย่างเงี้ย เราก็จะรู้แล้วอ๋อไอ้นี่นะมันคือสัญลักษณ์ของหลอดไฟนะแล้วเวลาไปต่อนู่นนี่นั่นเขาก็จะลาก ลากสาย นะต่อสายไปอย่างเงี้ย แล้วก็ไปที่ เอาสัญลักษณ์ก่อนนะสัญลักษณ์ก็คือเป็นอย่างนี้ถูกไหม อันนี้คือสัญลักษณ์ทีนี้มาดูว่าของจริงเวลาเขาต่ออุปกรณ์เป็นยังไง คือถ้าสังเกตเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น พัดลม หม้อหุงข้าวจะมีปลั๊กตัวผู้อ่ะเอาไว้เสียบเอ่อปลั๊กตัวเมียที่ผนังอ่ะมันจะต้องมีอยู่สองสาย อุปกรณ์ไฟฟ้า มันจะมีสองขาและนี่สองขาอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีสายไฟถูกไหม สายไฟอยู่เส้นหนึ่งอ่ะแต่ข้างในน่ะมันจะมีสายอยู่สองเส้นแล้วก็ต่อกับไอ้สองขาเนี่ย อุปกรณ์ไฟฟ้ามันจะต้องมีสายไฟสองเส้น เอ่ออยู่ติดกับตัวมัน หลอดไฟนี่ไง ไอ้ตรงหัวน็อตเนี่ย นี่นี่คือหรือคือหลอดไฟถ้าเราถอดมาก็จะเป็นเกลียวแล้วก็จะมีตรงตรงตูดมันนะมันจะเป็นขั้ว ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเอาไว้ต่อกับสายไฟเส้นหนึ่ง ไอ้ตรงด้านข้างเนี่ยมันก็จะต่อกับสายไฟเส้นหนึ่ง สองขั้วนะสองขั้ว ก็คือตรงตูดมันกับตรงด้านข้างมันเนี่ยแล้วไอ้ตรงสองตรงเนี้ยมันก็จะมาอยู่ไอ้ตรงน็อตสองตัวนี้แหละมันจะต้องมีสองสายออกจากตัวมัน โอเคนี่คือ หน้าตาการทดลองของเขา แต่ทีเนี้ยมันจะต่ออนุกรมหรือต่อขนานเนี่ยก็คือใช้อุปกรณ์ตามนี้แหละ ดูเขาต่อดีกว่า อ่ะก็นี่อ่ะมามาเส้นที่หนึ่งแล้ว ถ่านยังไม่ใส่เลยต่อสายไฟแล้วสังเกตนะ อันนี้ก็คือสายไฟเส้นที่หนึ่งมาเข้ากับหลอดไฟดวงที่หนึ่งแล้วดูการต่อของเขาเขาจะต่อยังไง ก็ออกจากดวงที่หนึ่ง มายังดวงที่สอง นี่เนาะนึกถึงนึกถึงหลอดไฟอ่ะเป็นคนสักคนหนึ่งอะนะ แล้วไอ้สายไฟมันก็คือแขนสองข้างของเราอะนะ แขนข้างที่หนึ่งเนี่ยก็ไปต่อกับถ่านไฟฉาย แล้วก็ไอ้คนที่หนึ่งนะแล้วแขนอีกข้างหนึ่งก็ไปจับมือกับเพื่อน ลักษณะอย่างเงี้ย อันนี้ครูแถมให้นะคุณเล็กบอกมีสองดวงครูแถมให้อีกดวงเป็นสามดวงเลย คนไอ้คนที่สองเนี่ยหลอดไฟดวงที่สองเนี่ยเมื่อกี้แขนข้างขวาของเขาจับกับคนที่หนึ่งถูกป่ะทีนี้แขนข้างซ้ายเขาก็ไปจับเพื่อนคนอีกคนหนึ่ง ลักษณะอย่างเงี้ย แล้วก็คนที่สาม แขนข้างที่เหลือของเขาก็ไปต่อกับ ถ่านไฟฉาย ลักษณะอย่างเงี้ยคืออนุกรม แล้วเดี๋ยวให้สังเกตดู สังเกตดูเองว่าความสว่างเป็นยังไง โอ้มันไม่สว่างถูกสิยังไม่ได้ใส่ถ่านเนาะโอเคใส่ถ่านแล้ว อ่ะโอเคเอาความสว่าง ดูเอาไว้ เนาะ ครูตัวนี้มันไม่สว่าง มันมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งดูรวมๆแล้วกันว่าความสว่างเป็นยังไง อันนี้คือ การทดลองเขาเรียกว่าการทดลองแห้งๆเพราะว่าดูคนอื่นเขา เนาะเราไม่ได้จับต้องเอง ต่อไป อันนี้ make a parallel parallel นี่ก็คือขนานแต่ทีนี้เป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบขนาน สังเกตสายไฟเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งไหม น่าจะนะอุปกรณ์เหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแต่ตัวสายไฟเนี่ยจะต่อยังไงก็แล้วแต่หลอดไฟสามดวง ทีนี้ให้สังเกตอย่างหนึ่ง เมื่อกี้นะ ไม่มีใครสังเกตหรอกเชื่อดิตอนแรกอะหลอดไฟอยู่ตรงกลางนี้นะ แล้วก็จะมีขั้วอย่างนี้ใช่ไหม หลอดไฟอยู่ตรงกลางนี้นะก็มีขั้วอย่างนี้นะ หลอดไฟอยู่ตรงกลางนี้นะแล้วก็มีขั้วอย่างนี้นะตอนแรกเขาว่างอย่างนี้นะ เขาวางอย่างนี้แล้วก็เขาก็เอาหลอดเอาสายไฟมาต่อตรงนี้ นี่แล้วก็ต่ออันนี้ ต่ออันนี้ แล้วก็ต่อนี้แล้วก็กลับมาทางนี้ นี่ มันก็เป็นเหมือนกับเป็นวงวงเดียวอ่ะ อย่างนี้นะ โอเค อันนี้ครูค้างไว้นี้แหละแล้วเดี๋ยวดูเทียบกับที่เขาต่อกันเงี้ยแล้วไอ้นี่เขาก็วางวางคนละแนวนะไอ้นี่ก็ตรงขั้วนี่ก็คือวางวางแนวแนวของขวางเงี้ยเนี่ยอันนี้วางแนวเดียวกันเลย นี่ เอาแค่นี้ก่อน นะ ให้สังเกตดูเนี่ยถ้าเป็นของเดิมเนี่ยของเดิมก็คือว่าไอ้หลอดไฟดวงที่หนึ่งเนี่ยข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยมันจะไปต่อกับของคนละตัวกันถูกปะข้างขวาไปต่อกับฐานด้านซ้ายไปต่อกับดวงที่สองถูกปะ แต่อันนี้เป็นยังไงถ้าเป็นการต่อแบบขนานก็คือว่า เอ่อทั้งสองทั้งสองขั้วของเขาเนี่ย ขั้วข้างบนเนี่ย มันก็ไปต่อกับขั้วข้างบนของหลอดที่สอง ขั้วข้างล่างของหลอดที่หนึ่งก็ไปต่อกับขั้วข้างล่างของหลอดสองนี่ไง แล้วไอ้ที่คำว่าขนานนี่ก็ดูจากไอ้ตรง ตรงเส้นนี้ได้เลยถ้าสมมติยืดให้มันตรงๆนะ มันก็จะเป็นเส้นแบบเนี้ยอย่างนี้ไง อย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกเฮ้ยอย่างเงี้ยเรียกต่อขนานนี่นา คือต้องบอกว่าภาษาอังกฤษน่ะเวลาเขาเรียกอะไรอ่ะเขาจะเรียกจากลักษณะที่เขาเห็นเด่นชัด แล้วก็จะเหมือนกันอ่ะหลอดที่สองกับหลอดที่สามเนี่ยก็คือขั้วข้างบนก็ต่อกับขั้วข้างบนกันเองอ่ะแล้วขั้วข้างล่างก็ต่อขั้วข้างล่างกันเอง อ่าแล้วก็ ครู แล้วจะต่อแบตเตอรี่ยังไงอ่ะด้านนี้ก็จะมีอยู่สองขั้วด้านนี้ก็มีอยู่สองขั้ว ให้ดูตรงนี้ ขั้วบวกขั้วลบไม่รู้แหละนะครูมองไม่เห็นถนัด ทีนี้ติ๊กต่างแล้วกันติ๊กต่างในขั้วบวกอ่ะสมมตินี่ขั้วบวกขั้วบวกพอมาถึงจุดตรงนี้ถูกป่ะอันนี้ขั้วข้างบนของหลอดที่หนึ่งนะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวกแล้วก็มันก็จะมีสายไฟต่อไปกับ ขั้วของหลอดที่สองตรงนี้ก็ถือว่ามันต่อกับขั้วบวกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าสายไฟมันต่อถึงกันเนี่ยตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นขั้วบวก จากถ่านไฟฉายตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวกของถ่านไฟฉายแล้วก็มาต่อมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวกของถ่านไฟฉาย แล้วตรงนี้เป็นขั้วลบของถ่านไฟฉายมันก็จะมาต่อกับขั้วนี้ของหลอดที่สามตรงนี้ก็ต้องถือถือว่าเป็นขั้วลบ แล้วก็ขั้วเนี้ยก็ต่อกับขั้วข้างล่างของหลอดที่สองนี้ก็ถือเป็นขั้วลบ แล้วก็เส้นนี้ก็ไปต่อถึงขั้วตรงนี้นี่ก็เป็นขั้วลบ ฉะนั้นฉะนั้นไอ้ตรงทุกทุกหลอดเนี่ย มันเหมือนกับต่อตรงจากแบตเตอรี่ซึ่งสองก้อนมันคือสามโวลต์แสดงว่าตรงเนี้ยมันก็ได้มาเต็มสามโวลต์ตรงนี้ก็ได้เต็มสามโวลต์ตรงนี้ก็ได้เต็มสามโวลต์อันนี้ถือว่าเหมือน ได้รับแรงดันไฟฟ้าจากถ่านไฟฉายโดยตรง โอเคไอ้ตรงขั้วลบตรงนี้นะ เราไม่ต่อตรงนี้ก็ได้เราจะโยงเขาใช้สีเขียวเนาะ เขาจะโยงตรงเนี้ย มาต่อตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าถือว่าไม่ว่าต่อตรงไหนอ่ะมันถึงด้วยกันหมดผ่านสายไฟที่มันต่อถึงกันอย่างเงี้ย หรือ ครูบอกไม่อยากเอาอยากให้มันหลากหลาย ครูอยากจะเอาขั้ว บวกมาต่อตรงนี้ ขั้วลบมาต่อตรงนี้ก็ได้ เพราะว่ายังไงตรงนี้บวกตรงนี้ลบ ตรงเนี้ยคือมาจากฐานโดยตรงถูกไหมมาจากสายไฟโดยตรงนะเออมาจากต่อสายไฟจากฐานโดยตรงตรงเนี้ยสามโวลต์แต่ มันก็จะมีสายไฟที่ต่อกับตรงนี้ก็ถือว่ามันเป็นตำแหน่งเดียวกันเพราะมันผ่านสายไฟ อันนี้ก็ผ่านสายไฟปุ๊บอันนี้ก็ต้องเป็นสามโวลต์เหมือนกัน แสดงว่าแต่ละตัวเนี่ยจะได้รับแรงดันไฟฟ้าจากฐานเท่าๆกัน ก็คือเต็มเต็มพิกัดของฐานเขาก็คือสามโวลต์โอเคอ่ะทีนี้มาดูความสว่างเทียบกัน คิดว่าต่อแบบขนาน สว่างเป็นยังไงเมื่อเทียบกับต่อแบบอนุกรม ขนานสว่างกว่าหรือขนานสว่างน้อยกว่า
สว่างมากกว่า
สว่าง
มากกว่าใช่ เออเดี๋ยวถามก่อนแล้วแล้วที่โรงเรียนเขาครูครูทำให้ดูไหม
อ่าทำให้ดูค่ะ
ทำให้ดูใช่ไหมอ๋อโอเคอ่ะ อันนี้ครูเปิดคลิปให้ดูนี่สว่างโล่เลย เทียบกับเมื่อกี้นี่คนละเรื่องเลยนะ หลอดไฟแบบขนาน สว่างมากกว่า ทีนี้ก็คือครูก็อธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าการต่อแบบขนานเนี่ยหลอดไฟ แต่ละดวงเนี่ยมันจะได้แรงดันไฟฟ้าเท่ากับตัวถ่านไฟฉายเต็มๆเลยก็คือสองก้อนคือสามโวลต์มันจะได้สามโวลต์ทุกดวงเลย พอได้สามโวลต์ทุกดวงมันก็สว่างแต่ละดวงก็เท่ากันด้วยแล้วก็สว่างกว่าเอ่อของอนุกรมด้วยแต่ทีนี้มันก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งแล้วครูก็ว่าเราก็รู้เรื่องแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นบทสรุปมาจำเลยก็ได้ นี่ไงโทเทียบกันดิ อุ้ยคนละเรื่องเลยนะเนี่ย เหตุผลเพราะว่าถ้าต่อแบบอนุกรมเนี่ย ตัวถ่านไฟฉายเนี่ยสามโวลต์นะ สองก้อนในสามโวลต์นะถ้าต่อแบบอนุกรมเนี่ยมันจะทำการแบ่ง แรงดันไฟฟ้าไป ฉะนั้นก็ได้ไปคนละหนึ่งโวลต์หนึ่งโวลต์หนึ่งโวลต์อันนี้ตามทฤษฎีนะ คือมันจะได้แรงดันไฟฟ้าไม่ได้เต็มที่กับเอ่อตัวแหล่งกำเนิดเขา ถ้าเราต่อสองดวงอ่ะถ้าเราต่อสองดวงเนี่ยความสว่างมันก็สว่างมากกว่านี้แหละ แต่ถ้าต่อสี่ดวงเนี่ยความสว่างก็จะน้อยลงกว่านี้เพราะว่ามันแบ่งแรงดันไฟฟ้ากันไป แต่ถ้าเป็นของ ขนานเนี่ยแรงดันไฟฟ้าทุกดวงอ่ะจะได้รับเท่ากับตัวแหล่งกำเนิดสามโวลต์เต็มๆทุกดวงเลยโอเคแล้วก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งถ้าสมมุติว่าหลอดเสียไปหลอดหนึ่งเขาก็ถอดเลย นี่ ทำเป็นว่าหลอดไฟเสียไปหนึ่งดวงนะเหมือนกับไอ้ไฟบ้านเราอะที่ที่มันดับอะ แต่ไฟบ้านเราเวลาเราดับดวงเออเขาเรียกอะไรเวลามันเสียดวงหนึ่งดวงอื่นมันยังยังไม่มีปัญหาถูกไหม แต่ดูอันนี้อันนี้ต่อแบบอนุกรม เกิดอะไรขึ้น ไฟไม่ติด โอเคอันทีนี้ไปดูกรณีของขนานมั่ง หลอดไฟเสียไปหนึ่งดวงพามอีกสองดวงเป็นยังไงยังติดและสว่างเท่าเดิม โอเคอันนี้ก็คือบทสรุปที่เรารู้อยู่แล้วต่อแบบอนุกรม ต่อแบบอนุกรม หลอดไฟเสียหนึ่งดวงทุกดวงไม่ติดเลย อันนี้ต่อแบบขนานหลอดไฟเสียหนึ่งดวงอีกสองดวงยังติดเหมือนเดิมอ่ะทีนี้มาดูว่าทำไมเป็นอย่างนั้น เราจะมีคำพูดตอนที่เป็นวงจรเปิดวงจรปิดถูกไหม เอ่อก่อนที่จะไปตรงเนี้ยถ้าวาดรูป ถ้าวาดรูปนี่คือสัญลักษณ์ของถ่านไฟฉายนะ อันนี้คือสวิตช์ถูกไหม อันนี้คือหลอดไฟนะ อันนี้คือวงจรเปิด วงจรเปิดไฟจะไม่สว่าง ถามว่าทำไมวงจรเปิดเออไฟมันดับอ่ะก็ครูไม่ปิดสวิตช์อ่ะก็ครูเปิดสวิตช์อยู่อ่ะ แล้วสวิตช์มันเป็นยังไงอ่ะ สวิตช์เป็นเป็นอย่างนี้ เวลาอุปกรณ์ไฟฟ้ามันทำงานเนี่ย <coughs> มันเกิดจากมีกระแสไฟฟ้าเข้าไปในอุปกรณ์ กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันเหมือนกระแสน้ำอ่ะ มันจะต้องมีช่องทางให้มันไป มันมีถ่านไฟฉายเนี่ยถ่านไฟฉายเนี่ยมันมีความต่างศักย์มันมีความต่างศักย์เพื่อที่จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้ามันวิ่งอยู่ในสายไฟ เหมือนมีกระแสไฟแล้วกันยังมันจริงๆมันยังไม่มีหรอก เหมือนกับว่านึกนึกนึกอ่ะว่าเออเป็น กระแสไฟเป็นเป็นตัวการ์ตูนสักตัวหนึ่งที่มันวิ่งไปตามสายไฟแล้วพอมันวิ่งไปถึงตรงนี้ปุ๊บเป็นไงอ่ะไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็ไม่ไม่ไป ก็ไม่มีกระแสไหลเพราะ วงจรมันเปิดอยู่ ไฟมันจะติดได้เมื่อมีกระแสไหลถ้า มันไม่มีทางไปกระแสมันก็ไม่ไหลแต่ถ้าเราเอาสวิตช์นี่มาอย่างนี้กระแสมันมีทางไปแล้วแล้วกระแสธรรมชาติของมันอ่ะมันจะออกจากขั้วบวก แล้วก็วิ่งกลับมายัง ขั้วลบถ้ามันวิ่งกลับมาทางนี้ได้ก็คือเรียกว่า มีกระแสไหลกระแสไหลไอ้นี่ก็จะสว่าง ไอ้นี่ก็คือหลักการของวงจรเปิดวงจรปิดวงจรปิด จะมีกระแสไหลอยู่ในเส้นสายไฟ แต่ถ้าวงจรเปิด กระแสมันวิ่งไม่ได้เพราะเส้นทางมันถูกตัดขาด ไอ้นี่ก็จะไม่มีกระแสไฟมันก็จะดับ เราต้องเข้าใจนี้ก่อนคือรู้คือครูลืมบอกตั้งแต่ต้น นี่ ไอ้ตัวขั้วขั้วที่มันมีสองขั้วเนี่ย ขั้วข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีการต่อไปกับขดลวด อันนี้ แล้วก็ มาต่อกับตรงนี้ ไอ้ตรงสองขั้วนะนะสองขั้วที่มันเป็นหัวน็อตน่ะ อย่างเงี้ย ไอ้ตัวตรงเนี้ย ฉะนั้นพอเราเอาเอาไอ้ตัว ตัวสายตัวหลอดไฟออกอะพอตัวหลอดไฟออกหรือหลอดมันขาด หลอดไฟออกหรือหลอดขาดนะ ถ้าหลอดขาดไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็น อย่างเงี้ยไฟไอ้มันก็จะไม่ถึงกันอย่างเงี้ย คือ อันนี้คือถ่านไฟฉาย โดยธรรมชาติอ่ะกระแสไฟมันก็จะวิ่งมาทางนี้ แล้วก็ผ่านขดลวดข้างในตุ๊ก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 แล้วก็โผล่มาเส้นทางนี้ถูกปะ แต่พอมันมาทางนี้เสร็จปุ๊บ อ้าว ไปไม่ได้เพราะไม่มีไม่มีหลอดไฟถูกปะพอไปไม่ได้กระแสมันก็ไม่วิ่ง พอกระแสมันไม่วิ่งเลยเพราะมันไม่มีทางไปไงมันกลับไปที่ฐานมันไม่ได้มันก็บอกไม่ไปแล้วอยู่ตรงนี้แหละ ไปแล้วก็กลับบ้านไม่ได้มันไม่ไปเลย ฉะนั้นพอพอนี่มันไปมันไปไม่ได้มันก็ไม่ไปถูกไหมสายเอ่อในสายไฟก็ไม่มีกระแสไอ้นี่ก็เลย ไม่มีความสว่าง เพราะว่า ตัวเนี้ย ลักษณะมันเหมือนกับวงจรมันเปิดอยู่ โอเคอ่ะทีนี้กลับไป ครูแล้วทำไมไอ้ของขนานอ่ะมันถึงไม่ดับ มาดูเหตุผล เนี่ย ให้สังเกตจาก การเดินทางของกระแสในสายไฟนะ เมื่อกี้ครูบอกตรงนี้ขั้วบวกนะ ถ้าขั้วบวกนะ กระแสไฟมันจะออกวิ่งจากบวกแล้วมันจะวิ่งกลับบ้านไปทางประตูข้างหลังเอ่อขั้วลบเนาะเหมือนไปวิ่งเที่ยวเล่นน่ะ ออกประตูหน้าบ้านขั้วบวกวิ่งกลับมาเอ่อที่ประตูหลังบ้านขั้วลบถ้ามันมีทางให้มันไปก็ก็จะมีกระแสไหลอยู่ในระบบนี้นะอันนี้ก็มาทางนี้ถูกไหมมาทางนี้ดูก่อนมันไปได้ไหม ถึงตรงนี้อ่าโอเค ตรงนี้ไม่มีหลอดไฟมันไปมันไปตรงหลอดไฟไม่ได้แต่มันไปทางสายไฟเส้นนี้ได้ไง พอมันไปสายไฟทางนี้ได้มันก็มาทางนี้ถูกไหม มาทางนี้ถูกป่ะ แล้วก็ มันก็มาทางนี้ถูกไหม มาทางนี้ได้ถูกไหมเออเดี๋ยวก่อนนะได้อย่างนี้ พอมาถึงตรงเนี้ยมันมีทางไปสองทางก็คือไปที่หลอดไฟ แต่ไปทางหลอดไฟไม่ได้เพราะไม่ไม่มีหลอดไฟแล้วมันก็ไปทางสายไฟแทน ปั๊บมาทางนี้ แล้วตรงเนี้ยมันก็จะมีทางไปสองทาง ก็คือ จะเข้าหลอดไฟอ่ะถ้าเข้าหลอดไฟ เข้าหลอดไฟได้ไหมเข้าได้แล้วมันก็มาทางนี้ถูกไหมพอมาทางนี้แล้วยังไงต่อ มาทางนี้ถูกปะ มันก็กลับ กลับเข้าขั้วลบได้นี่ ฉะนั้นไอ้ตัวนี้สว่าง เพราะว่าทิศทางของกระแสมันมาอย่างนี้มาตุ๊ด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 มาที่ขั้วตรงนี้ถูกไหม ไปหลอดไฟไม่ได้ก็ไม่ไปไม่มีทางไปมันก็ ไปทางอื่นก็คือไปทางสายไฟมาตุ๊ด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 มาทางนี้ อ่ะตรงนี้มันก็วิ่งเข้าหลอดไฟปุ๊บ แล้วก็กลับไปทางขั้วลบได้แสดงว่าหลอดไฟนี้มีกระแสไหลผ่านสว่างนะ โอเค แล้วมันก็มีอีกทางหนึ่งเอาไอ้ตรงนี้ลบไปก่อนอ่าเมื่อกี้ก็มาทางนี้ถูกไหมมาทางนี้ เข้าหลอดไฟไม่ได้มาทางสายไฟทางนี้ ซึ่งเมื่อกี้เข้าหลอดไฟอันนี้ถูกป่ะอันนี้ไม่เข้าหลอดไฟนะบอกมันมีกระแสอีกส่วนหนึ่งอ่ะ มีกระแสส่วนหนึ่งมันก็วิ่งต่อทางนี้ได้นะ วิ่งต่อทางนี้ได้ปุ๊บแล้วไงต่อมันก็วิ่งเข้าหลอดไฟตุ๊ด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 พอออกมาถึงขั้วนี้มันก็กลับลบ นี่ ปรากฏว่า ถึงไม่มีหลอดนี้บอกไม่เป็นไร แกตายไปแล้วคนนึงแต่ฉันยังไม่ตายเพราะฉันมีกระแสไหลผ่านทั้งคู่นะ เออนี่ก็คือเหตุผลนะ กระแสมันยังคงไหลผ่าน ทั้งหลอดไฟสองดวง ด้วยการต่อแบบขนานเราจำแค่พอว่าไอ้ต่อแบบขนานนี่ต่อแบบขนานความสว่างเป็นยังไง ความสว่างสว่างกว่าต่ออนุกรม แล้วถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งเสียหลอดที่เหลือยังใช้งานได้อยู่ แต่ถ้าเป็นการต่อแบบอนุกรม ความสว่างก็น้อยแล้วพอเกิดหลอดเสียอยู่หลอดหนึ่ง หลอดอื่นดับหมดเลย ดังนั้นเนี่ยในการต่อวงจรไฟฟ้าในบ้าน เขาก็เลยต่อแบบขนาน เหตุผลเพราะว่ามันจะได้รับแรงดันไฟฟ้าเท่าเท่ากันเท่ากับแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเลยมันก็คือใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพของเขาแล้วก็มีอันใดอันหนึ่งเสียอันอื่นยังใช้งานได้
เป็นยังไงบ้างคะเปลี่ยนเสียงครูสอนเสียงครูแจ๋มเป็นไงเก็ตไหม นะครูเขาแบบสอนผ่านคลิปแห้ง <laughs> มันก็จะช่วยทำให้เราเข้าใจมากอุ้ยไอตัวหลอดไฟนะมันจะต้องมีเอ่อมันจะแยกออกเป็นมีน็อตสองข้างนะเป็นเป็นสายของขั้วบวกกับสายของน็อตขั้วบวกกับน็อตขั้วลบเพราะฉะนั้น เราก็รู้แล้วว่าในการต่อมันจะมีการต่อหลอดเนี่ยถ้าเป็นการต่อหลอดแบบขนานไฟจะได้รับความแรงดันไฟฟ้าเท่ากับจำนวนถ่านที่ใส่เข้าไปเช่นถ้าใส่ถ่านสองก้อนก็คือสามโวลต์หลอดขนานแต่ละดวงเนี่ยจะได้กำลังไฟสามโวลต์เท่ากันมันก็จะสว่างเท่ากับกำลังไฟสามโวลต์แต่ถ้าเป็นการต่อแบบอนุกรมใช้ถ่านสองก้อนเรามีหลอดอยู่สามดวงหรือสองดวงก็แล้วแต่หลอดแต่ละดวงเนี่ยถ้าเป็นการต่อแบบอนุกรมมันเป็นการแบ่งแรงดันไฟฟ้ามาใช้เพราะฉะนั้นมันจะได้ไม่ถึงสามโวลต์ต่อหลอดนะคะมีสามหลอดก็เอาไปคนละโวลต์นะคะเพราะฉะนั้นไฟอนุกรมมันก็จะสว่างน้อยกว่ายืนยันด้วยภาพและยืนยันด้วย การคำอธิบาย